Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้เราจะมาขาย ไอ ดี เอส วี สามร้อยสามสิบหก นะครับ เป็น ไอ ดี กาโร่แล้วก็ ไอ ดี ดองต่อดำนะครับ ไปดูพลังกันก่อนนะครับ พลังอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ อันดับลานประลอง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ เลเวล เจ็ดสิบแปด อันดับพลัง สี่ร้อยสาม นะครับ ผ่านด่าน สองร้อยสิบสอง ตัวละครที่แกร่งที่สุด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ กิลอันดับ ห้า เอส เอส อาร์ ครับ มีกาโร่นะครับ เป็นตัวตั๋วดำนะครับ ที่นานๆทีจะมาครั้งนะครับ โซนิก พุลิพุลิซันเนอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก เป็น ไอ ดี ดองตั๋วดำนะครับ มีตั๋วดำ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ใบนะครับ ซึ่งรอบหน้าซื้อได้ สามสิบหก ใบ ก็จะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าใบนะครับ แล้วก็มีตั๋วเลือก เอส อาร์ นะครับ ราชาใต้ดินแทงท็อปวัคซีนแมนนะครับ ไปดูของนะครับ
何それ、くだらないな。
ของเด็กก็ประมาณนี้นะครับ ของกาโร่นะครับ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นี้ขายที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อใต้คลิปไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ